สวัสดีค่ะ
และแล้วเพื่อให้ทุกท่านไม่เป็นการเสียเวลาครับนะเราคงจะโอ้โอ้ครับผมโอ้จดหมายมาแล้วครับอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้เราต้องทำการแสดงที่ปัตตานียะลานราธิวาสครับนะต้องไปแสดงที่สาม
ไปทำอะไรพี่
และตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมใครที่จองพวกผมเสียใจด้วยครับ
ครับ
เพราะเราว่างตลอดทั้งเดือน
เรามีงานแสดงวันนี้วันเดียวนะครับ
นะครับจดหมายมาแล้วนะครับเอาครับโอ้จดหมายมานะครับท่านนายกณรงค์ศักดิ์วิงบอลนะครับท่านเหมามานะครับเหมารอบมา แล้วโอ้ท่านไม่น้อยหน้าครับท่านอีกสามรองนายกด้วยนะครับเหมามาด้วย อ๋อสุดท้ายเอาท่านท่านประธานสภาโอ้ด้วยเหมามาด้วยนะครับอขอจังหวะอะไรก็ได้นะครับเราพร้อมน้อมรับเสมอนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตให้กับพวกเราชาวเทศบาลทุกๆคนครับ ขอเชิญ รับชมรับฟังได้ณบัดนี้ ลาลารำมาที่มารำลากันที ลำวงที่สิงห์บุรีคนดีอย่างนี้หน้าใครมาเถิดหน้าสามคือไอ้ยักษ์ ตอนละจันแล้วเขาใส่เสื้อแดงบ้านแฟงแล้วเขาใส่เสื้อลายเขาให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยตีพระบาทลาคนดีเขารำตัวจีและกับคุณเปลือกเขียวหวานแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวแล้วก็คอยผู้รำ ตอน ขอเสียงดังๆหน่อย รำรำรำมาที่มารำละกันที ลำวงที่สิงห์บุรีคนดีอย่างนี้หน้าใครมาเถิดมาสามเชิญแล้วคนอื่นที่เรา จะรำคู่ใครเราจะเอาขวัญใจคนสิงห์บุรีไอ้จับเฮ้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  เฮ้ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านนะไอ้จับเฮ้เฮ้ บางละจันแล้วก็ใส่เสื้อแดงบ้านแปงแล้วก็ใส่เสื้อลายเขาให้พี่หายรำกับพี่ชายหน่อยตีแล้วก็บาทคน เขารับอยู่จีแล้วกับหนุ่มเมืองเปรียวหน้าแดงใจเดียวต้องยืนนาเสียกับคอยคู่เราเฮ้ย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  ใช่ไอ้จัก ขอบพระคุณนะทุกท่านนะขอบคุณที่สูงเยอะไอ้จักเฮ้ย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 ไอ้จักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รำรำรำมาที่มารำแล้วกันที รำวงที่สิงห์บุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถิดนาสามมือ เออที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครเราจะเอาหัวใจและคุณสิงห์บุรีไอ้จักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  สนุกสนานกันต่อกับจังหวะเล้าใจครับ
รอบ
รับบทเพลงจังหวะสามชา
ไปไหนนะ
อย่าไปไหนครับมาจบ
เฮ ฮ่า เฮ ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าปีแล้วพาเราไปเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเรียนยา นั่งกบล้ออกอกกลางนาเป็นเสียงน้องตาเพื่อเวลาคนทาง นกน้อยบินจรลงเขาคืนดอนก็เมื่อตอนจะทำลมลูกระมันก็ยืนรำมาตามน้ำอยู่ในลำมาโน นกกระยางจ้างเดินเลี้ยวมองน้องรับมาตัวโก กันตัวลำน้อยมันโคหอยโคฝั่งลำปาโนสาวยังคงลอยต่อ เขียวเหลืองเรียงรองข้าวรวงที่ทองมองเอาไว้ทูทอ นั่นกันใจเลยนั่นใจโยกโยกในต่อไปสีต่อฝั่งแก่
เอาเตะขาสูงๆหน่อยแล้ว
มันไม้ใจฟองก็ได้บนเนื้อทองละกี่ละควายโทมสู้ พบสุขพบกันทั้งวันยันรุ่งเป็นกับวาตารู้บนหลังควายในยาม เฮ้ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เผาคุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนาเขียวเหลืองเรืองนองข้าวบดที่ทองมองแต่ไว้ทูทองแต่กันใจละเอ๊ะนั่นไงยงยองคุณต่อไปสีสองฝั่งเป็น มันไม้ ใจมองแต่ได้บนเนื้อทองละกี่ละควายโถมลูก พบสุขพบกันและทั้งวันยันลูกเป็นจากวานนะลูกบนหลังควายในยามเอ้า เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เผาคุยแล้วพาเท่าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับผมนะ ขอบคุณครับ โอ้ เออขอบพระคุณครับ เออ เออ อาย หายใจไม่ทันกันบอกโอ้โหไม่กล้าว่ากันนะ
โอเคครับ
ขอบพระคุณนะทุกๆพวกเรานะขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านสมาชิกสภาเทศบาลขอบคุณประธานสภาด้วยครับผม
ครับ ครับผม สร้างสีสันนะครับให้พวกเราได้สนุกกันเดี๋ยวมีสนุกครับเดี๋ยวมีสนุกเดี๋ยวครับเดี๋ยวในช่วงท้ายๆมี